นิดนึงพอแล้วเนาะ
หนูล้างให้พี่ก่อนนะ ได้เลยค่ะ
ค่ะ
พับผ้าเข้า หรือไม่พับก็ได้เพราะว่ามันยังไม่เต็ม
อือฮึ
แล้วแต่หนู ไม่ค่ะข้างล่างเลยลูกข้างล่าง วางผ้าตรง
ต้องวางผ้าตรงเหรอคะไม่ใช่เฉียง
วางผ้าตรงก่อน
อืม
หนูใช้อะไรนะที่พี่ออบอกก็คือใช้สองมือก็ได้
อ๋อ ถ้าเป็นขาก็ใช้สองมือได้
อ่า ค่ะ อ่า
เจ็บปะเนี่ย
อืม อ่า ดึงสุดมือลูก อ่า อ่า โอเค อือฮึ
อืมเนียนอะ
เนียนกริบเลยอ่ะอันที่สองเราผลักขาลูกค้ามานิดนึงอ่ะลูกค้ารู้งาน พับให้ซะเลยมีอะไรเปล่า <laughs> ตักมาเยอะนิดนึงค่ะคดี ลด กดลงไปเลย เราต้องตั้งจากนี่ไปเลยลูก อ่า
เดี๋ยวไปทำอะไรวะ
ไปตักมาใหม่อีก ตักมาเยอะกว่านี้นิดนึง
ตัดน้อยไปใช่ไหม
เอียงหม้อนิดนึงลูก หมุนมาเลย เอียงมาเลยไปเลยกดนิดนึงนะคะ เราตั้งไม้พายให้มันเท่ากันสิลูก
อืม
อ่า โอเค ปาดด้านหลังมันมีแว็กอยู่ด้านหลัง โอเค โอเค ไป วางไม้เลยลูกโอเค เราเลยพยายามให้แว็กถูกมือเราเพราะถ้าถูกมือเราปุ๊บงานจะยากตลอดวางตรงก็ได้ค่ะ
เอียงนะคะ
เนี่ยถ้าใช้หนูใช้มือมันจะนี่นะลูกมันจะไม่แน่น อ่า ถ้าหนูใช้นิ้วมันจะลูบเห็นไหมมันจะมีเหลือแว็กอยู่
อืม
แล้วขนลูกค้าโอกาสขนลูกค้าจะขาดสูง ค่ะมือหนูตามงานนะคะ ค่ะ สุดมือ ถ้าหนูใช้นิ้วขนบางทีมันจะขาดนะคะ
อืม ใช้นิ้วหมายถึงว่าอ๋อ
ใช้นิ้วลูบอะลูกเห็นไหมเนี่ยตา
อ๋อ
วางตรงเลย
อ่ะเอียงนิดนึงนะคะ
เมื่อเปิดเลยเสร็จลูกค้าก็เมื่อยพอดีอ่ะ <laughs> ต่อเลย ค่ะ โอเค โอเค ปึ๊บ
ถ้าปกติเขาจะนอนลงไปเขาก็จะไม่เมื่อยเท่านั่งหรือเปล่า ลูกค้าควรที่จะแบบท่านั่งหรือท่านอนมากกว่าท่า
ถ้า นั่งนอนกับนั่งเหมือนกันแต่ว่าเตียงตัวนี้ของหนูมันจะอันนี้ลูก
แบบไหนเมื่อยกว่ากัน